วันนี้มีงานเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ คือเขามีชุดมาแล้วแหละทำอ่ะเขารถพี่เขาน่าจะเป็นตัว airbag เนี่ยพวงมาลัยเดิมเขาเป็น airbag แล้วก็ มันมีมาแล้ว สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะ แต่ว่า ถ้าใส่ตามสูตรเข้าไปแล้วอ่ะเธอใส่ปลั๊กเข้าไปแล้วอ่ะ ไอชุดเนี้ยใช้ไม่ได้ เราต้องมาแก้ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะมีสายมาแค่เส้นเดียวนะ ก็วิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวจะลงไปใน สมาชิกช่องให้นะครับ ถ้าจะดูก็ในสมาชิกช่องเนาะผมทดสอบให้ดูนะครับ เพิ่มเสียงได้นะ เห็นไหม ลดเสียง นี่เห็นไหมผมกดจากตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะ Channel เปลี่ยนเพลงอันนี้มันเปลี่ยน FM นะ ลองเปิด FM ดูก่อนเราเบาเสียงก่อน นะ โอเค นี่ผมเบาเสียงกันนะอ่ะ อันนี้มันเปลี่ยน FM เห็นปะ เห็นปะเปลี่ยนละเห็นปะ อ่าฮะต่อไปนะครับก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เป็น โทรศัพท์นะปุ่มนี้เป็นปุ่มโทรศัพท์ กดมามันจะเป็นบลูทูธนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มพูด พวกเนี้ยอยู่ที่ว่าเราจะเซตคู่กับอะไรนะครับ เข้าไปเซตในวิทยุได้ อันนี้เขาจะมีเซตอยู่ตรงนี้ให้ดูนี่ อันนี้มันคนละยี่ห้อกับที่ผมขายนะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกัน เห็นปะเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะเซตอะไรเข้าอะไรนะครับ เนี่ยปุ่มเนี่ย ปุ่ม home ปุ่มอะไรเนี่ยเราเซตได้หมด อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม back ย้อนกลับนะเดี๋ยวผมเปิดสักอันหนึ่งนี่เปิดอันนี้ขึ้นมาปุ๊บ กดอันนี้มันก็จะย้อนกลับ เห็นไหมนี่ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ